สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ อีกแล้วนะจ้าทุกคน มื้อนี้แม่พามากินข้าวปุ้นนะคะ ข้าวปุ้นอันพ่อบ้านซื้อมาเนาะ ช่วงแลงนะคะ เพิ่นหิวว่าซั่น แม่ก็มากินเป็นหมู่นะคะ ข้าวปุ้นน้ำยากะทินะจ๊ะทุกคน ก่อนจะกินแม่ก็ขอขอบคุณก่อนเนาะ ขอขอบคุณทุกๆคนเนาะ ที่เข้ามารับชมนะคะ มารับชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ครอบครัวด้วยจ้าทุกคน มาจ้า มาแซ่บๆนำกัน
มาครับพี่น้อง
ลุยเลย
นี่ น้ำก็ได้
น้ำยากะทิ
คักๆเลย
แต่ว่าเพิ่นน่าจะใส่พริกแกงอัน
ใส่ตีนไก่นำเนาะ
แบบพริกแกงไตนะ
เทแล้วเนาะ
เทเลย มาเด้อ มาแซ่บๆนำกัน แม่นั่งแกะ
เทหมดเลยเนาะ
เทหมดโลด แม่นั่งแกะมาสตอ <laughs> มื้อนี้ได้สตอมากิน ได้สตอมากินนำ
มาพี่น้องมา
ผักหลายหลายมื้อนี้ทุกคน ผักหลายคัก มีอันสลัดแก้ว มีมะระ มะถั่วพู แล้วก็ตกท้ายด้วยสตอ มีแคบหมูอีก มา มา กินที่เก่า ใส่กกไม้คือเก่า
มาเลยครับพี่น้องเนาะ
น้ำยาเข้มข้นแท้อันนี้ น้ำยากะทิตีนไก่เด้อจ้ะ เบิ่งสีสัน ชิมน้ำมันก่อน
สุดยอด
แซ่บ เครื่องอยู่บ่ เครื่องก็อดเอา ของโปรด หอมคัก สตอ หอมหอม เฮิงๆ จังได้กินเด้อจ้ะ เพราะว่าทางแม่มันแพงเนาะ ก็จังว่าแพง บ่งตก <laughs>
เดี๋ยว
มาใหม่มามา
มาพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวปุ้นนำกันพี่น้อง กิโลหนึ่ง สิหมดบ่สองคน น้ำยาข้นคักเนาะ
สะตอ ของแพง ฝักละ 20 สามฝัก 50 นึกว่าละแก่ มันหน่วยเหยื่ออ่อน
เข้มข้น
แซ่บเจ้านี้เนาะ แซ่บอีหลีน้ำข้าวปุ้นเพิ่น น้ำข้าวปุ้นเพิ่นเข้มข้นเนาะเนี่ย สีก็งามๆ มันจะออกเป็นสีเหลือง ออกเป็นสีขมิ้น
ขาดนั้นเนาะ ลูกโดด ข้าวปุ้นบีบสดเนี่ยนะ
แต่นี่ก็เผ็ดแล้ว
อื้อหือ
อยากจะสูดแฮงว่าดอนเข้าตา
เกือบเข้าตา มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่ว่าหยังเลยติ
แกะเหอะ
ยำหลุดปาก
อุตส่าห์แกะเหอะเนาะ
อ่อนดี
เอาแล้วก็หอมแซ่บ ผัดเสือนั้นเนาะ เห็นเขาเจ้าผัดเสือกุ้ง
ถ้าน้ำดองเข้าตา
กินข้าวปุ้นกินแบบผักหลาย สะใจ
ขวากับขวานะพี่น้อง
ซ้ายทางนี้ก็ไม่เคยเลย เราก็ไปหาใหม่เนาะ หาซ้ายแหละ น้อยคนเนาะ ที่จะถนัดซ้าย ข้างบน
มา มาพี่น้อง กินต่อ อุปสรรคหลายมื้อนี้ ยามสนแลงสนง่ายเนาะ
มา
หอมเนาะ น้ำเนาะ เอาเทิดมือนี่ ข้างนี่ เออ
ข้าวแล้วว่าเพิ่นทาอยู่ ทางพุ้นแปนเมื่อละผัก
เด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวปุ้นนำกันเด้อ
พอซื้อเนาะ ชุดละ 30 บาท 30 บาทนะ มีเส้นอะ มีน้ำ มีผักเฮอ แบ่งเฮอ แซ่บแฮง หอมแฮง สำหรับคนมักกินกับแจ่วปลา ข้อยฮู้แล้ว ข้อยเฮ็ดเมนูเพื่อบาด
อ่อนเนาะ
กินกับป่นเนาะ
หอม
กินกับป่นคือเลยแซ่บ
มาพี่น้อง ตักคำตาสวดด้วย หิวๆ พี่น้องมื้อนี้
ขออภัย
จี๊ดจ๊าดดีเนาะ น้ำ ขนาดบ่มีลูกโดดเนี่ย ยังแบบ โอ้
เผ็ด <coughs> เผ็ดเลยนี่ ลูกชิ้น ลูกชิ้น โอ้ย มือน้ำแดง
ทหาร ทหารอยู่เพิ่น
ลูกชิ้น แน่ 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 ตัวน้อยๆ หนึ่งทุกคน ตัวส่ำแมวนี่แหละ เพิ่นเห่ากันคือ
มาพี่น้อง คำตาสวด
เอาจนหมดหมดเลย
เหลือหน่อยนึงเนาะ หมดบ่
เอาส่ำนี้ล่ะ มันยาวโพด มันโลดเนี้ย งานเพิ่นดอก
มึงหา
ลงท้าย หมดแล้วนี่ยังอันเล่มจนหมดพุ้นใด
กำลังแซ่บพี่น้องลืม
เรากินเล่มจนหมด ว้าวจัง
เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับ กดเลยไหม
กดอะไรจ้า
มา บริยานได้สมีน